ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ครูบีมเนี่ยนะครับ เดี๋ยววันนี้ครูบีมจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่อง ภูมิศาสตร์กันนะครับ วันนี้บทก็ยังไม่จบนะครับ ก็คือจะสอนบทให้จบนี่แหละ นะ ก็คือ นะครับเขาบอกว่าวิชาภูมิศาสตร์นะครับ วิชาภูมิศาสตร์เขาจะให้ทำอะไรรู้ไหม ก็คือ ภูมิศาสตร์เนี่ยนะครับ ก็คืออ่าน สถานการณ์การเปลี่ยนทางเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็คือมันจะเป็นประมาณนี้เลยแก้ปัญหา นะครับ คือต้องทำอย่างไรบ้างครับ อันนี้เรามาดูกันเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวครูจะพามาอธิบายกันเลยนะครับ ให้นักเรียนเนี่ย ทำการมาสรุปกันเลยนะครับ ทุกคน ในหนังสือนั่นจะมีนะครับ นักเรียน ให้เราดูตรงนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวครูหาแป๊บหนึ่งนี่ครับ หน้า 44 นะครับ ก็คือ หน้า 44 ให้ดูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวครูจะเปิดหนังสือนะ ให้นักเรียนมีหนังสือสังคมด้วยนะครับ ก็คือมันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ ก็คือให้เราเปิดอันนี้เข้าไปนะ แนวทางการแก้ปัญหานะครับนี่ครับ แนวทางการแก้ปัญหา และพัฒนาท้องถิ่นนะครับ ตาม ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็คือมันจะเป็นประมาณนี้หน้า 113 นะ อันนี้เดี๋ยวครูจะติวให้จบนะครับ ครูจะติวให้จบนะครับ ก็คือมันจะเป็นประมาณนี้เลย นะ หน้า 113 ใช่ไหมเราก็เปิดอันนี้เข้าไปแบบนี้นะครับ หน้า 113 นะครับ หน้า 113 นะครับ อันนี้ครูอาจจะไม่ว่างนะ ครูอาจจะไม่ว่างนะครับ ครูอาจจะไม่ว่างสอนทุกวันก็ได้นะ ก็คือมันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ ก็คือปัญหาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงปัญหาเนี่ย ปรัชญาของ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็คือ เป็นปรัชญาที่ ชี้ถึงแนวทางการดำรงอยู่และ การปฏิบัติตนของ ประชาชนนะครับ เราก็ตอบเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็ แนวทางการแก้ปัญหานะครับ เราก็ดูที่ หนังสือ นะ สาเหตุของปัญหานะครับ การพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็คือที่มุ่ง ขยายเชิงปริมาณนะครับ ก็คือมันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ เราก็ตอบเข้าไปแบบนี้นะครับ โอเคไหมมันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ โดยไม่ได้คำนึงนะครับ ถึง สิ่งแวดล้อมนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ โอเคไหม มันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ ความจริงครูจะให้เอาแค่1 1 2 3 4 5 5 ข้อ นะ 5 ข้อนั่นเองนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ โอเคไหมครับ 5 ข้อพอนะ อันเนี้ยเรียนน้อยกว่าเพื่อนเนาะ ก็คือมันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ ต่อไปมาดูข้อ2นะครับ ข้อ2ก็คือ ข้อ2เนี่ย ข้อ2นะครับ ข้อ2อาร์เจนตินา มีการใช้เทคโนโลยีในการปรับปรุงพันธุ์พืช ด้วยวิธีการคัด การดัด แปรพันธุกรรม หรือ จีมอด เพื่อเพิ่ม ผลผลิตมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือให้เราเนี่ย ทำไงครับ เราก็ดูที่คำตอบหนังสือเลยนะครับ คือมันจะเป็นประมาณนี้เลย นะครับ เราก็ตอบเข้าไปแบบนี้นะครับ ศักยภาพนะครับ ของชุมชนใน การบริหารนะครับ อันนี้ปัญหานะ จัดการด้านเศรษฐกิจและ ความเป็นอยู่ได้ตนเองนะครับ เนี่ยปัญหาเลยนะ ที่ครูจะให้ตอบมาที่ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ โอเคไหม โอเคนะครับ ต่อไปมาดูของอันนี้หน่อยนะครับ ก็คือแนวทางการแก้ปัญหา นะครับ แนวทางการแก้ปัญหานะครับ แนวทางการแก้ปัญหามีอะไรบ้างนะครับ ก็คือ ทำได้ ด้วยการส่งเสริมการรวมตัวในการเรียนรู้นะครับ ก็คือเนี่ยครับ เราก็ตอบเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ โอเคไหม มันก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ไม่ต้องตอบเหมือนครูได้นะ มันจะเป็นประมาณนี้เลย นะครับ โอเค เดี๋ยวครูให้แค่2ข้อพอ นะ อธิบายเยอะเกินไปแล้วนะ โอเคนะครับ ขอให้ทุกคนไปทำการบ้านมานะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ